บุตรทั้งหลายเนี่ยนะ กล่าวถึงว่าผู้ที่มีความรักความหวังดีต่อเราขนาดนี้เนี่ยถ้าจะตอบแทนคุณท่านล่ะ ทูลมารดาบิดาเอาไว้ถึงร้อยปีเอาศีรษะนะทูลให้ท่านใช้ชีวิตอยู่บนศีรษะของเราเลยนะทูลไปเลี้ยงสักร้อยปีก็ไม่อาจจะ ทำปฏิการะคือทำตอบสนองคุณของมารดาบิดานั้นได้ เพราะเหตุที่มารดาบิดานั้นเป็นผู้ดูแลบำรุงเลี้ยงแสดงโลกเพราะฉะนั้นท่านจึงว่าเหมือนกับเป็นพรหมเหมือนกับเป็นบุรพาจารย์ เหมือนกับเป็นพรหมก็เพราะว่าเป็นผู้ที่มี มีเมตตาต่อบุตรถ้าบุตรเล็กๆนะพ่อแม่หวังว่า ให้ลูกคนนี้เจริญนะมีแต่หวังความเจริญโดยถ่ายเดียวใช่ไหมไม่มีใครหวังว่าเออโตมาจะได้เป็นขี้เหล้าเมายาเป็นต้นไม่มีใครคิดหรอกคิดแต่ให้เขาได้รับความสุขความเจริญสุขภาพดี หวังว่าบุตรคงจะมีความสุข ทีนี้ถ้าหากว่าบุตรมีปัญหามีความเดือดร้อนพ่อแม่นี่เป็นผู้ที่ลำบากใจที่สุดนะถ้าถ้าลูกทั้งหลายมีปัญหานะพ่อแม่ดูจะเดือดร้อนกว่าผู้อื่นทั้งหมดเลย นะถ้าลูกได้ดีนะพ่อแม่จะดีใจมากกว่าคนอื่นถ้าเทียบกับคนในแวดวงเดียวกันหรือแวดวงอื่นก็ตามคนที่ดีใจกับเรามากจะเรื่องใดก็ตาม คือพ่อคือแม่เนี่ยนะ แล้วผู้ที่เรียกว่า ไม่มีอคติต่อเราในแง่ถ้าท่านมีอุเบกขาเนี่ยนะก็คือพ่อคือแม่ฉะนั้นพ่อแม่นั้นนับว่าเป็นพรหมเป็นผู้ที่เฝ้าภาวนาบุตรใน ในสี่อย่างหวังประโยชน์ให้อันนี้เป็นเมตตาคิดบำบัดทุกข์ของบุตรทั้งหลายก็เป็น กรุณาเมื่อลูกได้ดีนะแม้แต่หน่อยเดียวก็ยินดีด้วยมุทิตา แล้วก็เป็นการวางใจอุเบกขาแต่เป็นการวางใจพร้อมที่จะมีเมตตาพร้อมที่จะมีกรุณาพร้อมที่จะเกิดมุทิตาถ้าเขาได้ดีอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นพ่อแม่นั้นนับว่าเป็นผู้ที่มีพรหมวิหารเรียกว่าอยู่อย่างประเสริฐกับบุตรทั้งหลาย แล้วก็ท่านเป็นบุรพาจารย์สอนเราทุกเรื่องนะคนอื่นไม่มีใครที่ตามจ้ำจี้จ้ำชัยตามสอนลูกสอนสอนลูกเท่ากับพ่อกับแม่ ทีนี้พูดถึงผู้ที่เป็นบุตรเนี่ยนะถ้าที่จะสนองคุณของท่าน ตามที่ท่านมีอุปการะต่อเราเนี่ยไม่ง่ายเลยที่จะตอบแทนคุณของท่านได้หมด ดังที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ว่า มารดาบิดาท่านเรียกว่าพรหมเรียกว่าบุรพาจารย์เพราะว่าเป็นอาจารย์ที่สอนเราทุกเรื่องโดยที่สุดถ่ายอุจจาระปัสสาวะเนี่ยนะสอนมาไล่มาทุกเรื่องเลยแหละ เป็นอาหุไนยบุคคลของบุตรหมายความว่าเป็นผู้ที่ควรกราบควรไหว้ควรบูชาของลูก เป็นผู้อนุเคราะห์บุตรเพราะฉะนั้นบัณฑิตพึงนอบน้อมพึงสักการะมารดาบิดานั้นด้วยข้าวน้ำผ้าที่นอนการขัดสีการให้อาบน้ำและล้างเท้า เพราะการปรนนิบัติมารดาบิดานั้นบัณฑิตทั้งหลายพึงสรรเสริญเขาในโลกนี้เขาละโลกไปแล้วยังบันเทิงในสวรรค์ มันเขาก็ได้ทำบุญกับพระอรหันต์เลย ถ้าหาพระอรหันต์ทำบุญที่ไหนไม่ได้ก็พ่อแม่ของเรานั่นแหละที่เรียกว่าควรเป็นนาบุญของเราที่สุดที่เราควรจะทำ วิธีตั้งข้อสังเกตเกี่ยวกับมารดาบิดาว่า มารดาบิดาเนี่ยเสมอด้วยพระอรหันต์ เสมอด้วยของสูงทั้งหลายเราคิดดูนะถ้าใครฆ่าพ่อฆ่าแม่ บาปเป็นยังไง อนันตริยกรรมใช่ไหมอนันตริยกรรมถ้าพ่อเลวสุดๆแล้วลูกฆ่าล่ะ ก็อนันตริยกรรมถึงจะอยู่ในฐานะใดก็ตาม บุตรทั้งหลายเมื่อประพฤติทุจริตกับมารดาและบิดาก็ตกอยู่ในอำนาจของอนันตริยกรรม ขณะเดียวกันถ้าท่านอยู่สภาพใดถ้าเราทำบุญเลี้ยงดูท่าน ก็นับว่าเป็น ทำบุญกับพระอรหันต์เช่นกัน คือมันปัญหาในยุคนี้ก็คือพ่อแม่ บางครั้งเนี่ยนะในบางกรณีก็ไม่ค่อยทำตัวเป็นพ่อแม่สักเท่าไหร่ คือหมายความว่าเป็นความทุศีลเป็นอาจิน ตั้งอยู่ในความเลวสารพัดเนี่ยนะพ่อแม่บางคนก็ขี้เหล้าเมายาดุด่าลูกหลานเรียกว่าคำพูดเสียดสีบิดามารดาปกติมารดาบิดาควรจะเป็นร่มโพร่มไทรของลูกของหลานใช่ไหมอันนี้มันเป็นร่มตาลบ้างร่มมะพร้าวบ้างเดี๋ยวก็ฟ้าผ่าบ้างเดี๋ยวก็กิ่งไม้แห้งตกใส่หัวลูกบ้างเนี่ยนะ เรียกว่าสรรหาคำมาด่าสรรหาคำมาเหน็บแนมโดยประการต่างๆซึ่งลูกบางคนก็ต้องไปเจอกับพ่อแม่อย่างนี้นะเขามารู้จักหลายคนด้วย เขาก็หนักใจค่อนข้างมากเลยนะคือที่หนักใจส่วนหนึ่งหมายความว่าพูดอะไรก็ไม่ได้ไอจะอดทนหรือมันก็มันอย่างว่านะก็คนมีกิเลสกับคนมีกิเลสเนี่ย ถ้าหากว่าไปล่วงเกินแม้แต่คำเดียวก็ชีวิตเป็นยังไงก็ขาดทุนชีวิตอีกแล้วนะเสียหายโดยประการทั้งปวงโต้ตอบก็ไม่ได้ แล้วต่อตั้งอยู่ในความทุศีลเป็นอาจินเพราะพ่อแม่บางคนก็ไม่ได้ตั้งอยู่ในกุศลธรรมอะไร ทำตัวเรียกว่ากลับไปเป็นทารกใหม่เสียแล้วทีนี้เป็นทารกที่อยู่ในฐานะ ฐานะพ่อแม่ นิสัยเหมือนเด็กทุกเรื่องเลย แต่ว่าฐานะพ่อแม่ซึ่งถ้าเป็นผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่เลี้ยงดูลูกใช่ไหมมันในฐานะลูกจะตีก็ได้จะดุก็ได้อะไรก็ได้มันก็ไม่มีโทษมีภัยอะไร แต่ถ้าตั้งอยู่ในฐานะพ่อฐานะแม่เนี่ยนะ ขอร้องก็แล้วอ้อนวอนก็แล้วอะไรก็แล้วเนี่ยนะพันผู้ที่เป็นลูกทั้งหลายก็นับว่าหนักใจโข ทีนี้กล่าวถึงกิจกรรมห้าอย่างในการเลี้ยงดูพ่อแม่เนี่ยนะทำกิจของท่านและการดำรงวงศกุลเป็นต้นอย่างนี้ก็ชื่อว่าเป็นการบำรุงนะช่วยเหลือกิจของท่าน ท่านมีกิจอันใดที่เราจะไปแบ่งเบาภาระที่จะรับภาระเหล่านั้นแทนท่าน หมายความว่าให้ท่านหนักใจน้อยลงนะกิจการงานทั้งหลายใดๆที่พ่อแม่ท่านทำอยู่ บางทีมันเป็นภาระมากมันคิดมากก็รับเป็นภาระทำให้ พระโพธิสัตว์เนี่ยสมัยที่ในชาดกเนี่ยนะกล่าวไว้หลายเรื่องพอพ่อแม่มีปัญหามีธุระมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นแม้กระทั่งจะต้องเสียชีวิตก็ตามลูกทั้งหลายก็เข้าไปขอรับภาระแทนอย่างเช่น สุตโสมชาดกเนี่ยนะ ท่านก็รู้ว่าพ่อจะตาย พ่อจะต้อง ถูกฆ่าเนี่ยนะพระโพธิสัตว์ก็ยอมไปตายแทนนะซึ่งตอนหลังก็ไม่ได้ตายจริงๆแต่ถ้าพูดถึงว่าความเสียสละรับภาระของพ่อแม่กิจการงานเพราะว่าพ่อแม่บางคนไม่ต้องอยู่ในฐานะที่จะต้องไปบีบไปนวดไปอะไรแต่ว่ากิจการงานของท่านทั้งหลายในส่วนใดที่เราพอรับเป็นธุระทำให้ได้ก็ควรที่จะ รับเป็นธุระอันนั้นให้เพื่อความสบายใจของของท่านเนี่ยนะมันส่วนใดที่จะทำให้ท่านมีความสุขทางร่างกายและจิตใจได้ก็ช่วยกันไปเถอะช่วยกันแบ่งเบาภาระอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นการบำรุงบิดามารดาเหมือนกัน